สวัสดีครับ วันนี้มาวิเคราะห์แผนทองคำประจำวันพุธกันนะครับ ก็จากเมื่อวานถือว่าดูเดือดพอสมควรนะครับ ดูเดือดในที่นี้คือราคา rebound จาก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ย ขึ้นมาทำ high อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าการที่มัน rebound นะ การที่มัน rebound หลุด high ตรงนี้มาเนี่ยมันจบหรือยังนะครับสำหรับผมมองในใน frame เล็กๆเนี่ยมันเป็นรอบขึ้นที่จบแล้วนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า Fibo สองร้อย เนี่ยแท่งเทียนมันไม่ได้ยืนเหนือ Fibo สองร้อย นะครับที่ราคา หกสิบเอ็ด การที่ราคามันยืน หกสิบเอ็ด ไม่ได้เนี่ยถ้าเรามองเป็นกรอบราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมครับเนี่ยเราจะมองเป็นระดับอะครับถ้าไม่ผ่าน หกสิบเอ็ด ก็จะลงมา ห้าสิบห้า แล้วถ้าผ่าน ห้าสิบห้า มาก็จะลงมา ห้าสิบ อ่ะเมื่อวานมันก็ลงมาแล้วแหละแต่ไม่ได้ปิดนะครับอืมเล่น sell กันอยู่ไม่ได้ปิด ทีนี้ถามว่าแนวโน้มนะครับณตอนนี้เป็นยังไง ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะสังเกตนะว่าราคาเนี่ยเริ่มทำ high ที่ต่ำลงเรื่อยๆ แบบนี้มีโอกาสที่จะทุบกลับลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยมองว่ามีอยู่สองแบบนะ ถ้าหากราคากลับไปยืน หกสิบเอ็ด ได้เนี่ยมันจะไป เจ็ดสิบ นะครับ มันจะไปกลับตัวอีกทีอยู่ เจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบ ก็คือโซนอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ในโซน เจ็ดสิบ ก็จะมีโซนสำคัญอยู่ ก็จะเป็นโซนประมาณนี้ เห็นไหม มันจะเป็น High หนึ่ง High สอง นะครับ แล้วก็เป็น High ที่สาม ช่วง เจ็ดสิบ ถ้ามันยืน หกสิบเอ็ด ได้เนี่ย มันมีโอกาสกลับไป เจ็ดสิบ เพื่อลงต่อนะครับ แต่ณตอนนี้เราลุ้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กันก่อนนะครับ